ที่มอบทั้งสมรรถนะความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวการออกแบบภายนอกของรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการออกแบบสมัยใหม่ไฟหน้าเลดทรงแหลมดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าทรง Spider Grille อันเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ถูกออกแบบ ให้ดูดุดันและทันสมัยมาก ยิ่งขึ้นช่องดักอากาศขนาดใหญ่ด้านหน้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ และเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ด้วยการควบคุมอากาศพลศาสตร์ เส้นสายรอบตัวรถได้รับการออกแบบ ให้ดูปราดเปรียวลื่นไหล และสะท้อนถึงความเป็นรถยนต์สปอร์ตที่โดดเด่น ตัวถังผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงเช่นคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียม เพื่อลดน้ำหนัก และเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วมาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่เพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมให้กับตัวรถท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้สอดคล้องกับเส้นสาย ด้านข้างรวมถึงท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มอารมณ์ความเป็นรถยนต์สมรรถนะสูง เมื่อเข้ามาด้านใน Lexus RC F 2025 จะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบความสะดวกสบาย และหรูหราเบาะนั่งสปอร์ตที่ออกแบบ ให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมหุ้ม ด้วยวัสดุหนังแท้ระดับพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้า และระบบระบายอากาศที่เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสภาพอากาศ คอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัส ขนาด 10.3 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทาง GPS ระบบควบคุม ด้วยเสียงช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบเสียง Mark Levinson แบบรอบทิศทางมอบประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมให้เสียงที่คมชัดและสมจริง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นอย่างทั่วถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงมอบการควบคุมที่แม่นยำ และสะดวกสบายหน้าปัดแสดงผลแบบดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและชัดเจน Lexus RC F 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด 472 แรงม้า และแรงบิด 536 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดที่ถูกออกแบบมาให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนล้อหลังมอบความสนุกสนานในการขับขี่ โดยเฉพาะในเส้นทางที่มีความคดเคี้ยว ระบบกันสะเทือน Adaptive Variable Suspension สามารถปรับการทำงานได้ตามสภาพถนน และสไตล์การขับขี่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในทุกสภาพถนนระบบเบรก Brembo ที่ติดตั้งในรถ ช่วยให้การหยุดรถเป็นไปได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในด้านความปลอดภัย Lexus RC F 2025 มา พร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยชั้นนำ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางหลวงเป็นไปอย่างมั่นใจ Lexus RC F 2025 ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น Eco Comfort Sport และ Sport ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการตอบสนองของเครื่องยนต์เกียร์และระบบช่วงล่างให้เหมาะสมกับความต้องการและสภาพถนน ด้วยการออกแบบที่งดงามสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Lexus RC F 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์สปอร์ตที่มอบทั้งความสนุกในการขับขี่ และความหรูหราในเวลาเดียวกัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Thailand Wiz เพื่อรับชมเนื้อหาสาระและข่าวสาร ในวงการยานยนต์ รวมถึงรถยนต์ รุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจได้ทุกสัปดาห์